โฟ
Beryl ครับ
รามอินทราสีแดงครับ
ป้ายสีน้ำเงิน
ไปให้สุดค่ะ
สู้ๆนะ กีนหล่อมาก หิวข้าว
ไทยสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
ไทย
ขอสามไก่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่งาน pubg Nation Cup Thailand สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง
สุดยอดครับวันนี้ฮะอยู่กับพวกเราสองคนนะครับผมกวินเอ็นครับแล้วก็
กุ๊กกิ๊บค่ะ
ถูกต้องพาเพื่อนๆวัยชาร์ปเนี่ยมารับชมบรรยากาศนะครับในงาน pubg Nation Cup สองพันยี่สิบสอง นั่นเองในวันนี้นะครับที่ไอคอนสยาม
ซึ่งปีนี้เนี่ยประเทศไทยของเรานะคะเป็นเจ้าภาพ
ถูกต้องแล้วก็เราจะได้เจอกับอีกหลากหลายประเทศนะครับที่จะได้ร่วมเข้าแข่งขัน
ในวันนี้
แต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สิบเก้า เลย
อ่าใช่ค่ะ วันนี้นะคะก็มีคนเนี่ยเดินทางมาเยอะแยะมากมายแต่ว่า
มาตรการความปลอดภัยถูกต้องนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่ารัดกุมมากๆมีการวัดอุณหภูมิตรวจ เอ ที เค กันมานะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปรับชมกันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแข่งทีมอื่นๆที่ไม่ได้เป็นทีมชาติก็ตามนะ
แล้วก็เหล่าสตรีมเมอร์
ถูกต้องเดี๋ยวเรารอติดตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะพากันไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในงานได้เลยครับ
ไปเลย
รายการไวชาร์ปในวันนี้เราจะไปสอบถามผู้เข้าร่วมงาน pubg Nation Cup สองพันยี่สิบสอง ว่าคุณอยู่ทีมไหนระหว่าง เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ใหญ่ในวงการคนหนึ่งเลยเรียกได้ว่าอยู่กันมาเนิ่นนานมากๆสำหรับวงการ e-sport ไทยนะครับสวัสดีด้วยครับพี่แว่นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อีกนิดนึงพี่แว่น
พี่แว่นนะฮะจาก mith ละกันครับผม
วันนี้มางาน พี เอ็น ซี เป็นยังไงบ้างครับพี่
ที่จริงเราหายจากงานแบบนี้มาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วฮะมางานวันนี้ก็บ่นกับน้องว่าแบบเฮ้ยไม่บ่นหรอกชมว่าแบบเราเดินผ่านข้างหลัง backstage มามันเป็นภาพที่คุ้นเคยอ่ะเราทำงานแบบนี้มาแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกดีใจที่มันได้กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็เรียกได้ว่าวงการเกมกับพวกงานเกมมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะฮะต้องมีครับผม
เนี่ยว่างานนี้แหละมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าด้วยความที่ไทยเราเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าภาพด้วย
ครับ
นั่นเองนะครับแต่ยังไงเรามีคำถามมาให้กับพี่แว่นนะครับได้ตอบนิดๆหน่อยๆนะครับ
ครับผม
เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl ครับพี่แว่น
เอ็ม โฟร์
อ่าทำไมครับ
ใช้ง่ายกว่า มันไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่แต่ เอ็ม โฟร์ ต้องของแต่งต้องเต็มนะ ถ้าไม่มีของแต่งก็ดิ้นเหมือนกันแหละ
อ่าครับผมเน้นง่ายเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ขอสามคำให้กับทีมชาติไทยเราค่ะ
สู้สุดใจ
โอ้คำนี้เรียกได้ว่าดีเลยนะยังไงขอบคุณมากครับพี่แว่นขอบคุณครับ
ค่ะอีกหนึ่งคนค่ะรู้จักไปอย่างดีนั่นก็คือก๊อฟหัวเห็ดนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ผมหัวเห็ดเองอันนี้คือรายการอะไรครับเนี่ย
อันนี้ไวชาร์ป
ไวชาร์ปมันมันเป็นยังไงครับ
เป็นรายการของ Sharper นะครับซึ่งเราจะพามาสัมภาษณ์กันในวันนี้ในงาน พี เอ็น ซี
ครับผม
นะครับพี่ก๊อฟถ้าพี่เลือกได้พี่เลือก เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl
Beryl ครับ
ทำไมครับ
คือผมชอบอะไรที่มันแบบยากๆแต่คือหวังผลได้แบบค่อนข้างชัวร์กว่า เอ็ม โฟร์
ครับเขาเรียกว่าต้องการเน้นความท้าทายให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยสามคำ
ไทยแชมป์ชัวร์
โอ้ เรียกว่ามั่นใจมากๆเลยขอบคุณมากครับพี่กอล์ฟครับ ก็อยู่กับทั้งสองเล่นของ Sharper Esport นะครับ
ซีแซกจาก Sharper Esport ครับบอยเทจาก Sharper Esport ครับ
สั้นๆเลย Beryl หรือ เอ็ม โฟร์
เอ็ม โฟร์ ครับมันคุมง่ายครับ
อ๋อ
เบอร์
ทำไมคะ
มันคุมยากเดียว
ขอสามคำให้กับประเทศไทยหน่อย
อ่า
ขอโหดๆยิงโคตรคม
ขอบคุณมากๆเดี๋ยวยังไงเราไปรอสัมภาษณ์คนอื่นกันได้เลยครับเอาวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษเขาเรียกว่าเป็นผู้ร่วมงานนะครับอันแนะนำตัวเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ชื่อพลอยค่ะ
ครับ
ชื่อซันค่ะ
ระหว่าง Beryl กับ เอ็ม โฟร์ เลือกอะไร
อ่า Beryl ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าชอบอ่ะมันเท่ชอบ เอ็ม โฟร์ ค่ะเพราะว่ามี skin ที่ชอบอยู่อันนึงอะค่ะมันเป็นจะเป็นสีขาวกับสีชมพูอะค่ะแล้วก็เล่นถนัดมือด้วยค่ะ
อ๋อนิดนึงดีกว่าเราเห็นน้องใส่เสื้อของสังกัดเรามาด้วยชอบใครเป็นพิเศษไหมในสังกัด
ซิกแซกค่ะ
โอ้
จริงๆก็ชอบหมดเลยค่ะ
สุดท้ายขอสามคำให้กับทีมชาติไทยเราค่ะ
สู้สู้ค่ะขอสามไก่ค่ะ
โอ้สามคำกับสามไก่ก็ขอบคุณมากๆทั้งสองท่านนะครับมาร่วมสัมภาษณ์ขอบคุณมากครับครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอีก โอ้โหที่มากประสบการณ์ในวงการ พับจี อย่างโชคโชนนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมอาร์ตครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีคำถามสั้นๆเลยพี่อูพี่อาร์ตถ้าพี่เลือกได้พี่เลือก เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl ครับ
Beryl ฮะผมเลือก เอ็ม โฟร์ ฮะมันง่ายดีมันง่ายดีหลายๆอย่าง
ขอสามคำให้กับทีมชาติไทยของเราหน่อยนะครับ
ทำเต็มที่ลั่นเต็มหัว
อืมของจองเหมือนกันนะ
หัวอะไรวะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ พับจี Player อีกคนหนึ่งนั่นก็คือเบสบ๊อบลีนั่นเองค่ะ
สั้นๆเลย เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl
เอ็ม โฟร์ ครับ
อ๋อเพราะอะไร
เพราะว่าปืนมันนิ่งครับใช่มันมันพิ้วกว่า Beryl ใช่
โอ้
ค่ะขอสามคำให้กับทีมชาติไทยค่ะ
ไปให้สุดครับ
ไปให้สุดนะขอบคุณมากครับบ๊อบลีนะครับ
ค่ะ
กุ๊บกิ๊บหนีไปเข้าห้องน้ำซะแล้วตื่นเต้นจัดงานเยอะงานใหญ่สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
ครับก็ตีตีน้อยตีครับ
บีค่ะไอราลิสค่ะ
เป็นไงบ้างงานใหญ่ไหม
ใหญ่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 
ไปถึงงาน
อาจจะเป็นบิลบอร์ดก็ได้ไง
อาจจะเป็นบิลบอร์ด
ใจใจไม่ค่อยดี
ใจไม่ค่อยดี Beryl หรือ เอ็ม โฟร์ เลือกอะไรกันครับผม
Beryl แล้ว
ทำไมเลือก Beryl
มันยิงแรงครับ
เอ็ม โฟร์ ค่ะ
เพราะอะไรครับถึงเลือก เอ็ม โฟร์
เอ่อยิงง่ายกว่าค่ะ
ง่ายกว่าชอบไปที่ง่ายๆ
ใช่
แต่ว่าไอ้นี่ไม่ง่ายเลยนะครับเท่าที่รู้มา
ชอบไม่เหมือนกัน
ชอบไม่เหมือนกันดีกว่า
คนหนึ่งชอบความแรงคนหนึ่งเนี่ยชอบความง่ายนะครับซึ่งก็ไม่ไม่ผิดไม่ถูก
ไม่ถูกไม่ไม่ไม่ผิดไม่ผิดนะฮะขอสามคำให้กับทีมชาติไทยดีกว่าวันนี้
หิวข้าว
ไทยสู้ๆค่ะ
ไทยสู้ๆโอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักกีฬาทีมเมจิกนั่นเอง
เพชรเด็ดครับ
อืม
เลอีครับ
จริงไหมคะที่บอกว่า Ramintra เนี่ยเป็นสีน้ำเงินค่ะ
ไม่จริงครับ Ramintra สีแดงครับ
ป้ายสีน้ำเงิน
เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl
Beryl ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
มันมันยิงไวดีครับ
เราเรียกเรียกเข้าไวออกไว
เรียกซอย
เอ้ยเน้นซอย
Beryl เหมือนกันครับ
ทำไมคะ
มันรัวแรงเร็วดีครับ
รัว
เออขอสามคำให้กับทีมชาติไทยหน่อย
ยิงยับยับขอสิบไก่ครับ
ยังไงขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับจาก Magic Esport นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับสตรีมเมอร์นะคะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ เอ เค เอ Fairy ซี โฟร์ ค่ะ
วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ได้มาเจอพี่ๆในงานนะคะ แล้วก็ได้มาเจอ Sharper ด้วย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
Beryl กับ เอ็ม โฟร์ เลือกอะไรคะ
เลือก Beryl ค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่ามันลั่นดีค่ะ
ขอสามคำให้กับประเทศไทยค่ะ
ไปให้สุดค่ะ
ไปให้สุดค่ะ เย้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักกีฬา Sharper คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีก็คือน้องแฮมกับน้องแม็กนั่นเอง
อ่า
วันนี้เป็นไงบ้าง
บรรยากาศคือคลื่นมากครับวันนี้คนเยอะมากครับผม
เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl
Beryl ครับ
ทำไมคะ
มันแรงครับผมยิงแล้วตายง่าย
เอ็ม โฟร์ ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันนิ่งและคม
ขอสามคำให้กับทีมชาติไทยหน่อยครับ
เอาไก่มา
ครับ
ไก่
เอาวันนี้เอาสักสองไก่ชิมลามาก่อนแล้วกัน
วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ ซี อี โอ หน้าใหม่เลยนะสำหรับพี่เน้นเน้นนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
เอ็ม โฟร์ กับ Beryl เลือกอะไรคะ
เลือก เอ็ม โฟร์ ครับผม
ทำไมคะ
ยิงง่ายกว่าครับยิงชัวร์กว่ายิงชัวร์กว่า
ด้วย
มันยิงได้ทุกระยะมากกว่าสำหรับผมนะสำหรับผม
อ่าค่ะระยะใกล้ไกลก็คือ เอ็ม โฟร์ เอาอยู่
ใช่ครับแบบรูดรถง่ายกว่าที่ Beryl แน่นอนเลยครับ
นี่คือไม่เน้นยิงคนเน้นยิงรถอย่างเดียว
ไม่แต่ส่วนใหญ่เวลาแข่งจริงมันหรือห้องที่มันตึงจริงมันจะยิงต้องยิงรถให้ตกมามากกว่าครับเพราะของแต่งที่น้อยด้วยอะไรด้วย
ครับ
สำหรับ
ถือว่าได้ความรู้นะขอสามคำสำหรับทีมชาติไทยเราหน่อย
สู้ๆนะ
มาแบบนิ่มๆแต่ว่าเหลือล้นสำหรับกำลังใจนะครับยังไงขอบคุณมากครับพี่เน้นขอบคุณ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับโค้ชยองกับโค้ชปิงนะคะ
โค้ชยิมโค้ชป๋องครับผม
โอเค
เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl
Beryl ครับอ่า เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์
เอ็ม โฟร์ ทำไมคะ
เพราะว่ามันนิ่งอ่ะถนัดถนัดปืนแบบว่าไม่ค่อยดีด
เพราะว่าดีดเอง
ใช่เออ
เราอยากจะขอสามคำให้กับทีมชาติไทยหน่อยครับพี่ป๋อง
สู้เขานะ เอาไก่มา
เอาไก่
เรียกว่าอยากให้ทีมไทยของเราชนะนั่นเองไงขอบคุณมากๆครับสองคนทั้งสองคนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งผู้ใหญ่นะครับของวงการของเรานั่นเองนะครับวันนี้พี่อู๋ครับ
สวัสดีค่ะ ระหว่าง เอ็ม โฟร์ กับ Beryl พี่อู๋เลือกอะไรคะ
เอ็ม โฟร์ ครับผม
ทำไมคะ
อ่า Beryl พี่ยิงขึ้นฟ้าครับ
อ๋อ
เอ็ม โฟร์ พี่ยิงง่ายกว่า
ขอสามคำให้กับทีมชาติไทยเราค่ะ
กีนหล่อมาก
ครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่อู๋ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อบิวคาเมลนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อแมนนะครับ
Beryl กับ เอ็ม โฟร์ เราเลือกอะไร
เอ่อ เอ็ม โฟร์ ค่ะ
Beryl ครับ แรงครับแรง
แรงๆเร็วๆจบ
ขอสามคำให้กับทีมชาติไทยของเราได้ที่หนึ่ง
สู้ให้สุดค่ะ
สู้ๆครับ
ขอบคุณมากๆครับทั้งสอง
ขอบคุณค่ะ
ยังไงให้สาวๆแนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อชื่อปอยค่ะปอยค่ะ
ปุ๊บปิ๊บค่ะ
เราพิธีกรนะอย่างนี้ครับเลือก เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl
เอ็ม โฟร์ ค่ะ เอ็ม โฟร์
เลือก เอ็ม โฟร์ เหมือนกันค่ะเพราะว่าแรงดีดมันน้อยกว่าอีกปืนหนึ่ง
ขอกำลังใจให้กับทีมไทยทีมชาติไทยเราหน่อยนะครับขอสามคำเลย
สู้ๆนะ
คุณทำได้
ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับทั้งสองสตรีมเมอร์ของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับเสื้อของสังกัด Sharper Esport นะครับไม่ว่าจะเป็น New Jersey นะครับแล้วก็
Sharper X The ดวงไม่ว่าจะเป็นจะมีทั้งสีขาวนะคะแล้วก็สีดำ
นะครับมีลายทั้งด้านข้างหลังนะตรงนี้ด้านหน้าจะสกรีนคำว่า Ramintra is blue ย้ำความยิ่งใหญ่ของรามอินทราของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็สำหรับเสื้อที่จะขายภายในงานนะครับเราจะขายกันที่บูธของคอยบิวเฮ้ยคิวบอยนะครับเรียกได้ว่ามีขายเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนิวเจอร์ซีย์เนาะ
ผ้าห่มลาย Sharper นั่นเองค่ะ
อืมเป็นไงสวยงาม
เป็นผ้าห่มนาโนอ่านุ่ม
ห่มสบายนะครับผืนประมาณนี้กระทัดรัดพกพาง่ายนะครับสำหรับผ้าห่มของ Sharper Esport ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับใครที่สนใจเสื้อแล้วก็ผ้าห่มของเรานะครับมาติดตามกันได้ในงาน พี เอ็น ซี นะฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคู่แฝดแฟลชกับเลลิกนั่นเอง
ถูกต้องนะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่แฝดแห่งวงการ พับจี ของเราอีกหนึ่งคู่สั้นๆง่ายๆ เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl
เอ็ม โฟร์ ครับ
ทำไมครับ
มันนิ่งครับ เอ็ม โฟร์ ครับ
ทำไมคะ
ก็มันยิงง่ายดีครับ
ขอสามคำให้กับทีมชาติไทยของเราหน่อย
สู้ๆครับเอาแชมป์ครับ
ดีมากนะสำหรับทั้งสองคนยังไงขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งคนนะครับที่เรียกได้ว่าอยู่ในวงการนี้มานานมากๆสำหรับทางด้านของฮอนโบย่านั่นเองเลือก เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl
เอ็ม โฟร์ ครับ
ทำไมครับ
ถ้าแบบว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นปืนมีประโยชน์ในในในหลายสถานการณ์มากกว่าแล้วก็ถ้าแบบว่ามาตรฐานในการยิงของเราเนี่ยสมมติว่าเรายิงแม่นอยู่แล้ว
ครับ
เรายิงหัวสองเม็ดมันก็มีค่าเท่ากันแต่ว่ามันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยของ Beryl ต่างกันไปด้วยแต่ถ้าเป็นผมเลือกผมคงเลือก เอ็ม โฟร์ ครับ
อันนี้มาเป็นสาระนะสำหรับอยากจะขอกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเราหน่อยสามคำ
เรียบๆง่ายๆครับก็สู้ๆครับ
อ๋อตรงนี้ก็ง่ายจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมชาติไทยนะครับยายฮอนโบย่ามากครับครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับโค้ชสุรบินะครับหรือว่าพี่ต้าของเรานั่นเองมากับ
ปิงปอง
ปิงปองนะครับเรียกได้ว่าสุดหวานใจนะคู่นี้นะครับเราเข้าคำถามเลยอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับ เอ็ม โฟร์ หรือ Beryl ครับ
คนนี้ครับ
เฮ้ย นี่เรียกว่าคิมิโนโตะนะเขาเรียกว่าอยู่เป็นคนนี้เขาเรียกว่าอยู่เป็นถูกป่ะนะฮะพี่บองบ้าง
เออเป็น เอ็ม โฟร์ ค่ะ เพราะว่ายิงง่ายค่ะ
อันนี้ถือว่ายิงง่ายเหมือนกัน ขอสามคำให้กับทีมชาติไทยหน่อยพี่ต้า
ยิงพังยับ
ไทยแลนด์สู้ค่ะ
ยังไงขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคู่รักสุดหวานของเรานะคะนั่นก็คือตองเคกับพี่เมลิซีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Beryl หรือ เอ็ม โฟร์
เอ็ม โฟร์
ทำไมครับ
เพราะว่าตองเขาสอนสเปรย์มาตั้งแต่ตอนที่จีบแรกๆ แล้วเขาไม่ได้สอน Beryl เลยก็เลยไม่ชอบ Beryl แค่นั้น
อันนี้เป็นปืน
ไม่สอน
Beryl มาเล่นยากครับ
เป็นห่วงไงอะไรอย่างนี้
ยิงไม่โดน
เมื่อกี้ตองเคก็เลือก เอ็ม โฟร์ เพราะอะไรคะ
recoil ง่ายครับ
ขอสามคำให้กับทีมชาติไทยค่ะ
สู้นะครับ
สู้นะน้อง
เรียกได้ว่า
แก่เลยปะเออไม่เป็นไรน้องๆสู้ๆนะคะ
นักกีฬาของเราเนี่ยมีกำลังใจมากมายแน่นอน มีนักแข่งที่มีประสบการณ์ตั้งแต่ยุคแรก ๆ ของเกม พับจี ในไทยนะครับ แล้วก็มีพี่แมรี่ด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจยังไงก็สู้ๆนะครับ แล้วเจอกันนะครับกับการแข่งขันของ พี เอ็น ซี ครับ สุดยอดมากๆสำหรับงาน พี เอ็น ซี นะครับ หรือว่า pubg Nation Cup สองพันยี่สิบสอง มีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะครับ แล้วก็งานเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลย ยังไงก็มาติดตามกันได้มีกิจกรรมอะไรบ้างคุณกิฟต์
ก็จะมีบีมีบูธมีบูธต่างๆ แล้วที่สำคัญก็จะมีบูธโซวี่ของเรา อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือนั่นก็คือเสื้อนิวเจอร์ซี่
แบบนี้เลย
ที่จะมีขาย
นะครับ ซึ่งจะมีภายในงาน พี เอ็น ซี นี้เท่านั้นนะครับ ที่บูธคิวบอยนะครับ สามารถที่จะมาเลือกสรรกันได้นะครับ ใครที่ชอบสังกัด Sharper Esport นะครับ สามารถมาซื้อกันได้ แล้วก็มีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น
เสื้อเดอะดวง
ใช่ผ้าห่มนะครับ ราคาย่อมเยานะ เอาจริงๆแล้ว ทิ้งท้ายสักนิดนึงกุ๊กกิ๊บสำหรับช่องทางการติดตามของพวกเราครับ
ฝากนะคะเพจ Sharper Esport ไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า Twitter ไอ จี นะคะ แล้วก็ TikTok
อืมใช่ และใครที่สนใจงาน พี เอ็น ซี นะครับ มีกันตั้งแต่วันที่ สิบหก นะ จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เลยนั่นเองนะครับ มาที่งานได้ที่ไอคอนสยามชั้น เจ็ด นะครับ เดินทางได้ไม่ยากนะ เรื่องของ บี ที เอส ก็มีนะครับ จัดสรรกันได้นะ บริหารเวลากันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมาที่นี้ด้วยสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมสำหรับพวกเราไวชาร์ปขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ
หมุนออกหมุนออก